โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast thirty Second Rule กฎ สามสิบ วินาที เป็นเทคนิคในการชมเชยใน สามสิบ นาทีแรก จะเป็นการช่วยการสร้างบทสนทนาที่ดี ได้อย่างไร เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ในเทคนิคการชมเชยใน สามสิบ นาทีแรก ผู้นำหลายๆคนนะคะ กำลังประสบปัญหาคล้ายๆกัน ว่าจะวางตัวอย่างไร ให้เราเป็นทั้งคนที่น่าเคารพ น่าเชื่อถือ และเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะร่วมงานด้วย เชื่อไหมว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างการชมเชยลูกน้อง หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานของเรา ก่อนที่จะเริ่มบทสนทนา กลับเป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้เราได้รับการยอมรับจากคนรอบตัวของเราได้ อย่างน่าประหลาดใจเลยนะคะ เทคนิคที่ว่านี้มีชื่อว่า thirty second rule กฎ สามสิบ วินาที ที่จะช่วยให้บทสนทนาราบรื่น มีประสิทธิภาพ และทำให้เราเป็นผู้นำที่ดูดีในสายตาคนอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ thirty second rule หรือกฎ สามสิบ วินาที เป็นเทคนิคในการใช้เวลาในช่วง สามสิบ วินาทีแรกของบทสนทนา กับการชมเชย หรือการให้กำลังใจคู่สนทนาของเรานะคะ ซึ่งหลักการนี้ถูกนำเสนอโดยคุณจอห์น ซี แม็กเวลล์ นักเขียนชาวอเมริกันชื่อดังที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับความเป็นผู้นำไว้หลายเล่มเลยนะคะ หนังสือของเขานั้นสามารถทำยอดขายได้นับล้านเล่ม โดยคุณแม็กเวลล์มองว่า เวลาเริ่มบทสนทนา คนส่วนมากมักให้ความสำคัญแต่ว่าตัวเราจะพูดอะไรให้ตัวเองนั้นดูดี หรือดูแล้วน่าชื่นชมในตัวของเรา แต่น้อยคนนะคะ ที่จะมองในฝั่งตรงข้าม หรือให้ความสำคัญถึงความรู้สึกของคนอื่น และนี่ค่ะ จึงเป็นที่มาของกฎ สามสิบ วินาที โดยคุณแม็กเวลล์ได้กล่าวว่า ถ้าคุณอยากชนะใจคนคนหนึ่ง ให้พูดอะไรที่เป็นการให้กำลังใจ หรือสนับสนุนเขาในช่วง สามสิบ นาทีแรกของทุกๆบทสนทนา ดังนั้นนะคะ แทนที่เวลาของเราจะเริ่มพูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง โดยคิดแต่ว่าเราจะพูดอย่างไรให้ตัวเองดูดี ก็ให้ลองใหม่นะคะ หาวิธีในการพูดที่เป็นการให้กำลังใจหรือสนับสนุน ฝั่งที่เป็นผู้ฟังของเรานะคะ หรือคนที่ฟังเราอยู่ และที่สำคัญหากเราสามารถทำในเรื่องเหล่านี้ท่ามกลางสาธารณะ ทำแบบเปิดเผยได้ ก็ยิ่งจะเป็นเรื่องที่ดีเข้าไปอีกนะคะ คำถามที่น่าสนใจ แล้วการพูดที่ว่านี้มีอะไรบ้าง เรามาดูตัวอย่างการพูดกล่าวชมในที่ทำงานบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น เมื่อสัปดาห์ก่อน คุณพรีเซนต์ได้ดีมากๆ คุณทำให้หัวข้อนั้นดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ผมรู้สึกขอบคุณมากๆ ที่คุณพยายามทำให้อีเมลของพวกเราออกมาดูมืออาชีพมากขึ้น ขอบคุณนะคะ ที่ดึงเราเข้าไปอยู่ในลูปของอีเมลด้วย มันทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้เยอะเลย นั่นก็คือตัวอย่างของการพูดกล่าวชมในที่ทำงานนะคะ ซึ่งหากเรารู้สึกฝึกฝนและทำเช่นนี้บ่อยๆ จนติดเป็นนิสัย ก็ทำให้เรากลายเป็นคนน่าคบหาอย่างมากเลยนะคะ และเป็นเหมือนคนที่เดินไปไหน ใครๆก็อยากเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ ซึ่งสามารถอธิบายได้โดยนักจิตวิทยาที่ชื่อว่า เฮนรี่ เฮด กอดดาร์ด ที่ได้ลองทำการพิสูจน์ในการหาความสัมพันธ์ ระหว่างการกล่าวคำชมเชยกับพลังงานในเด็กนะคะ โดยเด็กที่รับคำชมเชยหรือการให้กำลังใจต่างๆนั้น จะมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ ต่างกับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ถูกวิจารณ์หรือถูกว่ากล่าวตักเตือนให้สูญเสียความมั่นใจ ทำให้พลังงานหรือแรงกายลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ในความเป็นจริงแล้ว เราอาจจะลองนำเปรียบเทียบกับตัวเราเองก็ได้นะคะ ไม่ต้องมองอื่นไกลเลยค่ะ หากเราโดนว่ากล่าว หรือโดนทักให้เสียความมั่นใจ เราจะรู้สึกสูญเสียพลังใจมากขนาดไหน เรื่องราวของเด็กเหล่านี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มีเคล็ดลับอีกนิดหนึ่งนะคะ มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการกล่าวชมผู้อื่นนะคะ เวลาที่เรากล่าวชม ต้องเป็นการที่ไม่ชมแบบกว้างๆนะคะ ให้ลงรายละเอียดที่มีความเฉพาะเจาะจงไปเลยในระดับหนึ่ง มาดูตัวอย่างให้เห็นการกล่าวชมแบบลงรายละเอียดนะคะ งานเขียนชิ้นนี้ของคุณดีมากเลยนะ ชอบประโยคปิดท้ายและสไตล์การเล่าเรื่องที่ดูกระชับ แต่มีชีวิตชีวาของคุณมากๆ การกล่าวชมที่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น จะช่วยให้ผู้ที่เราชม รู้ว่าเราให้ความสำคัญกับเขา และกล่าวชมมาจากใจจริงๆของเราค่ะ ดังนั้นหากวันหนึ่งเราต้องคุยกับคนในที่ทำงาน ไม่ว่าในฐานะใดก็ตามนะคะ หรือจะเป็นนอกที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือจะเป็นในฐานะของหัวหน้ากับลูกน้อง หรือฐานะอื่นใดก็ตามนะคะ ให้เราลองนำเทคนิคของ สามสิบ นาทีนี้ thirty second rule ไปใช้ดูนะคะ เพราะคงไม่มีหัวหน้าคนไหน อยากเป็นคนที่ลูกน้องไม่อยากเข้าใกล้ เพราะชมใครไม่เป็นเลย จริงไหมคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ